ฉลองที่ร้านได้โล่น้ำเงินจากทางไลน์นะคะ จัดราคาพิเศษให้เลยค่ะ ไปชมกันในคลิปได้เลยจ้าสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิสาเสื้อสวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ พิเศษมากๆ แบบเสื้อก็สวยราคาดีๆมากๆเลยนะคะ ฉลองค่ะที่ทางร้านนะคะ ได้รับโล่น้ำเงินเดี๋ยวนี้ให้ดูโล่น้ำเงินเป็นยังไง อันนี้ค่ะ บัญชีของทางร้านเนาะดูเนาะเสร็จแล้วตรงเนี้ยข้างหน้าจะเป็นโล่ใช่ไหมคะ ทางร้านได้โล่สีน้ำเงินแล้วค่ะ ปกติของที่อื่นนะคะ ปกตินะเขาจะเป็นโล่เทากัน ต้องเป็นร้านที่ได้รับรองจาก ไลน์ แอปพลิเคชันนะคะ ไลน์ Thailand เท่านั้นถึงจะได้โล่น้ำเงินนะคะ ส่งเอกสารเยอะมาก ตรวจสอบตัวตนเยอะมากนะคะ ถึงจะได้รับการรับรอง เพราะต้องเป็นร้านที่มีเอกสารครบ ต้องเป็นร้านที่เชื่อถือได้นะคะ และต้องเป็นร้านที่แบบว่าสามารถติดตามตัวตน ไม่ใช่แบบมิจฉาชงมิจฉาชีพ แล้วก็มีเอกสารทางทางการจดทะเบียนถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นกว่าจะได้โล่น้ำเงินมายากมากเลยวันที่แบบว่าขึ้นเด้งขึ้นมาเตือนว่าโอเคผ่านเกณฑ์การคัดเลือกแล้วแบบนี่ดีใจมาก ก็เลยแบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราจัดโปรพิเศษให้ลูกค้าด้วยกันดีกว่านะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่เคยดูงานของนิสามาก่อนค่ะ เดี๋ยวนิสาจะใส่เสื้อแต่ละตัวให้ดูนะคะ พร้อมกับขึ้นรูปนิ่ง ด้านบนเดี๋ยวนี้ใส่รหัสรุ่นพร้อมกับชื่อสีไว้ค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นลายของทางร้านนะคะ แล้วก็จะเป็นเบอร์โทรของทางร้านค่ะ ท่านไหนไม่สะดวกไลน์โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก นิสารับสายเองค่ะ เข้ามาดูรายละเอียดงานกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ เอ่อ เราเริ่มกันจากลูกไม้ก่อน วางลายค่ะ กลางหน้าอกวางลายแบบนี้เสมอทุกตัวกลางหน้าอกจะเป็นลายนี้นะคะ กล้าคุย ซ้ายขวาเท่ากัน ที่แขนค่ะ มีดอก หนึ่ง สอง สาม ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ ซ้ายขวา แขนซ้ายแขนขวาเท่ากัน ทุกอย่างคือเป๊ะนะคะ จับชนตรงกลางทุกอย่าง งานหน้าร้านต้องเป็นแบบนี้ งานห้องเสื้อต้องเป็นแบบนี้ งานระดับสูงต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ตัดสเปะสปะ ไม่ตัดลุยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่วางกึ่งกลางคืองานราคาถูกทันทีค่ะ ของเราเป็นงานพรีเมียมนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนี้จะใส่ตรงนี้ค่ะ รูดไว้แบบนี้นะคะ เป็นไหมชีฟองนะคะ ทั้งสองฝั่ง ความพิเศษจากรุ่นเดิม เดี๋ยวให้ดูแบบเดิมอีกทีหนึ่ง อันเนี้ยเนี่ยรุ่นเดิมรุ่นที่แล้วเห็นไหมคะ เขาจะใส่แค่ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็มาเป็นปลายแขนเลย เราปรับแบบนิดนึงเพื่อที่จะให้เนื้องานเชื่อมต่อกัน ปลายแขนฝั่งนี้ค่ะ แล้วข้ามมาตรงนี้ มาต่อที่หน้าอก แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปเป็นปลายแขนอีกฝั่งหนึ่ง ดูความสวยงามค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะ สวยทุกมุมมอง สวยทุกมิติจริงๆค่ะ เนี่ย จะมีที่ไหนกล้าแบบให้ดูทุกส่วนขนาดนี้นะคะ เพราะเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำจริงๆ สีแรกค่ะจะเป็นสีที่นี่ใส่อยู่นี้เลยนะคะ
จริงค่ะ
จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ เป็นชมพูเจือม่วงนิดๆหนึ่งนะคะ สวยหวานมากนะคะ ท่านไหนยังไม่มีชมพูกลีบบัวในตู้นะคะ รับไว้ได้เลยค่ะรุ่นนี้ และราคาเบามากจัดโปรเหลือแค่ตัวละ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มอ่ะ มีที่ไหนให้ขนาดนี้นะคะตัวนี้เป็นชมพูกลีบบัวมีเอ่อมีท่านหนึ่งบอกว่าให้นิบอกด้วยว่าใส่กับผ้าถุงสีไหนสวย อันนี้นี่เชียร์เลยผ้าถุงโทนม่วงผ้าถุงโทนน้ำเงินผ้าถุงโทนเทาค่ะ ใครมีสามโทนนี้นะคะ ใส่กับตัวนี้สวยแจ่มเลยค่ะ สีที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นสีทองอ่อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ซูมให้ดูเห็นไหมคะ เนี่ยดอกนี้จะอยู่กลางหน้าอกเสมอ ซ้ายสามดอก ขวาสามดอก แขนเท่ากันเมื่อผ่าตรงกลางซ้ายขวาเท่ากันแน่นอนค่ะ ดูรูปนิ่งค่ะ นี่ค่ะ สีทองอ่อนของเรานะคะ สวยสง่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีกลางๆนะคะ ใส่ผ้านุ่งผ้าถุงสีเจ็บๆได้เลยค่ะ อย่างเมื่อคู่ที่นี้ใส่อยู่นะคะ ก็จะเป็นสีส้มนะ อันนี้ก็เข้ากันในสีโทนร้อนเหมือนกัน สีส้ม สีแดง สีชมพู ใส่ได้หมดนะคะ ใครมีผ้าที่แบบจกขนเม่นพื้นแดงอ่ะ ยังหาเสื้อใส่คู่ไม่ได้ตัวนี้เลยค่ะ ใส่ออกมาสวยกว่าใครแน่นอน สีที่สามค่ะจะเป็นสีเขียวไข่กาแบบนี้นะคะ งามมาก สีละมุนมาก ตัวนี้คือแบบภูมิใจมากนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวคือสวยมากนะคะ ของจริงคือแบบงามแท้ๆ งามแบบปะล้ำปะเหลือจริงๆค่ะ ของจริงแบบ คือรูปอะบรรยายไม่หมด เก็บไม่หมด สวยขนาดรูปเก็บไม่หมดอะค่ะ คิดดูแล้วกันคือสวยมากของจริงคือแบบเขียวไข่กา แล้วแบบนี่ภูมิใจมากที่แมทเสื้อแมทสีผ้ากันได้สวยขนาดนี้ ดูตามรูปที่เห็นได้เลยค่ะ สีสุดท้ายของเราค่ะ จะเป็นสีโอวัลตินแบบนี้นะคะ เป็นน้ำตาล อมชมพู เจือส้มนิดนึง สีเหมือนโอวัลตินที่เราชงดื่มกันเลยค่ะ สีสวยมาก เนี่ยค่ะ ความยาวแขนพอดีพอดีด้วยนะคะ ประมาณข้อศอกยาวลงมาคุมข้อศอกประมาณหนึ่งนิ้วพอดีนะคะ จะไม่ถึงสามส่วนประมาณเท่านี้นะ แล้วดูสิ สวย สวยเบอร์นี้เลยค่ะ ดูรูปนิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ตัดต่อรูปใดๆ ไม่ได้แต่งสีใดๆนะคะ ของจริงเป็นยังไง ถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูอย่างนั้นนะคะ ไม่ผ่านโปรแกรมการแก้แก้แต่งเติมรูปใดๆเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งโทรมาแบบคุยแล้วนิใจฟูมาก เขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดใจลองสั่งเสื้อออนไลน์กับนิสาเป็นร้านแรก เพราะว่าปกติตัดเสื้อใส่ตลอด แล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ งานตัดของเราเรียบร้อยจนแบบลูกค้าโทรกลับมาชมอ่ะ อันนี้คือ confirm เลยนะคะว่าของเราเป็นงานหน้าร้านจริงๆ ของเราเป็นงานพรีเมียมจริงๆค่ะ มีสีสีตามที่นิสาใส่ให้ดูเลยนะคะ แบบที่ขึ้นรูปนิ่งให้ดูเลย มี ห้า ไซส์เช่นเดิมค่ะ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และพิเศษมากค่ะ รุ่นนี้เดี๋ยวนี้เอามาให้ดูก่อน อันนี้นี่เตรียมมาเพราะว่าเรื่องแบบเสื้อกับราคา ราคาเดิมค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เห็นไหมคะ ราคารุ่นเดิมคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คราวที่แล้วซื้อกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ รอบนี้ค่ะ ฉลองจัดโปรที่เอ่อฉลองที่ที่ไลน์เขาให้โล่น้ำเงินกับเรานะคะ เพราะปกติไม่ค่อยมีใครได้นะคะ ได้รับต้องเป็นองค์กรหรือว่าเป็นร้านค้าที่ได้รับการรับรองถึงจะได้นะ เราจัดโปรให้ลูกค้าค่ะ ลดเหลือนะคะ เฉพาะเฉพาะวันรอบนี้เท่านั้นนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะส่งฟรี เก็บปลายทางได้ไม่มีบวกเพิ่ม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือจบนะคะ และถ้าท่านไหนรับสองตัว ลดให้เหลือตัวละ เก้าร้อย บาทส่งฟรีไปเลยค่ะ ก็หวังว่าจะถูกใจกับโปรนี้และแบบนี้กันนะคะ ท่านไหนอยากได้รูปเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติม ติดต่อนิสาได้เลยนะคะ ก็ไลน์แบบไลน์อันนี้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า หก นิสารับสายเองนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับใช้ทุกท่านนะคะ ดีใจมากที่ได้แบบโล่น้ำเงินมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับความกรุณาและความเมตตาที่ทุกท่านมีให้นะคะ สัปดาห์นี้นิสาขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ